นางเอกดาวรุ่งช่องวันสามสิบเอ็ด อัปเดตเรื่องหัวใจกำลังอินเลิฟเป็นสีชมพู กำลังโด่งดังเปรี้ยงอยู่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกคนสวยแห่งช่องวันสามสิบเอ็ด อย่างเบญ เรวิญานันท์จากละครเรื่องดังอย่างใต้หล้า นอกจากเรื่องหน้าที่การงานจะไปได้สวยแล้ว เรื่องหัวใจก็หวานๆไม่แผ่ว เพราะล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับสถานะตอนนี้ เพราะได้เปิดใจคุยกับหนุ่มคนใหม่ เป็นผู้ประกาศข่าว เพิ่งคุยคุยกันยังไม่ใช่แฟน โดยเธอได้บอกว่าตอนนี้ไม่ปิดบังไปไหนมาไหนเปิดเผย หากเจอเดินกับผู้ประกาศคนไหนก็คนนั้น แต่ยังขอเวลาศึกษาให้ชัวร์ก่อนค่อยเปิดตัว เอาเป็นว่าทางเราขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ